ทุกท่านนะคะ โดยท่านนายกปรีดาเชื้อผู้ดีนะคะ ที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีนะคะ ให้พรกับเด็กๆวัน
ตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ว่า
ประสบแก่พวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ ตัวยอดนายกรู้สึกเป็นเกียรตินะฮะที่ได้มากล่าว รับปีใหม่ของอนุบาล ของอบต.ไทยนะก็คือเมื่อกี้ก็ ตัวยอดที่มาช้าต้องขอโทษบ่ายสี่โมงตัวยอดก็ต้องไปตรวจที่ด่านเพราะว่าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเราพ่อ บ่ายสามโมงครึ่งเราไปรอก่อน แต่เราก็เก๋นิสัยดีมากนิสัยดีมาก นะเอ่อทำนี้ตัวยอดก็พาลูกให้มารู้ว่า ลูกหลานนายกให้รู้ว่านายกมีวันนี้ได้ก็เพราะพี่น้องประชาชนให้ลูกหลานได้รู้ว่า ตัวตัวยอดที่มีวันนี้ได้ก็เพราะประชาชนส่วนใหญ่ให้การ รับมาอยู่ตรงนี้สำหรับต้องขอดูไปส่งครูด้วยหลานๆช่วยขอด้วยแล้วก็มีปัจจัยยังชีพด้วยเพราะปวดหัวมากครับแต่ปัจจัยน้อยนะ ว่า บอกกระดาษแล้วเนี่ยเท่าไหร่ สองชุดเนี่ยเขาทวงกัน ก็อินชาอัลลอฮ์นี่อนาคตเนี่ยนายกคุยกับฝ่ายบริหารนะท่านประหลัดว่าจะเป็นเทศบาลเมืองเราจะเรียกอะไรต่อ ไหนนะครูอธิบายหน่อยที่ครูซ้อ
ค่ะ
อนาคต ปลัดนายกคุยกับผู้สมาชิกแล้วถ้าเป็นเทศบาลเมือง จะเหมือนโรงเรียนเทศบาลเมืองบางแคเลย มันจะได้แบ่งเบาภาระลูกหลานครอบครัวด้วยเพราะญาติพี่น้อง และอยู่ใกล้บ้านด้วยนะแล้วครูก็มีคุณภาพคือตั้งใจนะคือในหลักการอิสลามแค่เนียดคือตั้งใจก็ได้บุญแล้วนะแต่ดูๆแล้วเด็กก็ไม่สนแล้ว
หนึ่งสองสามกดไลค์ จะได้แบบมาแล้ว ได้ไหมคะ หนึ่งเพลงก่อนนะคะหนึ่งเพลง
ไม่ได้
อยากได้รางวัล คิสเต็ปค่ะ สเต็ปค่ะ คู่ละประมาณห้าสิบกว่าบาทได้ค่ะพวก
ไปยิงฝั่งนู้นค่ะ
เดินตามเดินตามเลยเดินตาม
กันแถว ต่อนี่เดี๋ยวต่อแถวนี้
เข้าแถวเข้าแถว
รับแล้วไม่ต้องรับแล้ว
ให้ประหลัดมาดูแลแกนะ